กระดาษกันสนิม VCI Kraft Paper คือกระดาษคราฟท์ที่ผ่านการเคลือบด้วยสารกันสนิมแบบของเหลว สูตรพิเศษที่ถูกคิดค้นและพัฒนาจากทีม อาร์ แอนด์ ดี ของเรา สารกันสนิมที่เคลือบอยู่ในเนื้อกระดาษคราฟท์จะทำหน้าที่ปล่อยไอระเหยของสารกันสนิมออกมา เพื่อทำหน้าที่สร้างชั้นฟิล์มเคลือบผิวโลหะไว้ ป้องกันการเกิดออกซิเดชันหรือการเกิดสนิมบนผิวโลหะ ส่วนวิธีการใช้งานกระดาษกันสนิม หลักๆเราสามารถแบ่งการใช้งานได้ออกเป็นสองรูปแบบคือ แบบที่หนึ่ง ใช้ในการห่อชิ้นงานด้วยตัวกระดาษจะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มชิ้นงานเพื่อสร้างพื้นที่ปิด จากนั้นสารกันสนิมจากตัวกระดาษก็จะระเหยอบอวลอยู่ภายในพื้นที่ที่ถูกห่อหุ้มด้วยกระดาษนั้น ซึ่งกรณีนี้กระดาษจะต้องมีขนาดใหญ่พอที่จะห่อหุ้มชิ้นงานจนมิดชิด ไม่มีช่องว่าง ช่องโหว่ คล้ายๆกับการห่อโรตีหรือห่อข้าวมันไก่ แบบที่สอง เราจะใช้กระดาษกันสนิมทำหน้าที่เป็นแค่ตัวปล่อยไอระเหยของสารกันสนิม คล้ายๆกับการที่เราแขวนแผ่นกระดาษน้ำหอมรูปร่างต่างๆไว้ในรถยนต์ น้ำหอมจากแผ่นกระดาษจะค่อยๆระเหยออกมา แล้วฟุ้งกระจายไปทั่วรถ ซึ่งวิธีนี้เราจำเป็นต้องมีพื้นที่ปิด เพื่อกักเก็บสารกันสนิมไว้ ทางเราจึงแนะนำให้ใช้ร่วมกับแพคเกจจิ้งชิ้นที่สอง เช่นถุงพลาสติก ลังพลาสติกหรือลังไม้ที่มีฝาปิด โดยเราแค่วางแผ่นกระดาษกันสนิมไว้ให้ใกล้กับชิ้นงาน ภายในพื้นที่ปิดดังกล่าว เพียงเท่านี้ก็ช่วยป้องกันสนิมได้ยาวนาน หนึ่งถึงสอง ปี หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ